สวัสดีครับ มื้อนี้มาเตรียมดินปลูกหญ้าในครับ เตรียมดินปลูกหญ้าใน ปั่นเด้อครับ ปั่นให้ละเอียดครับ ปั่นให้ละเอียดให้เป็นตม นี่ เป็นตมดีๆ แล้วก็เอามากอง แล้วก็ยายครับ มันเหนียวแฮงครับ ปั่นก็ไปได้ช้าๆ ครับ เดี๋ยวสิมาสอนวิธีการปลูกนะครับ เพราะว่าเอฟซีบางคนเพิ่นสั่งไปแล้วเพิ่นไปปลูกบ่ถืกวิธี แต่มันบ่เกิดนะครับ ปั่นให้เป็นตม ให้น้ำมีประมาณส่ำนี้ครับ พอดีครับ ส่ำเฮาจะดำนานี่ครับ บางคนก็เอาน้ำไว้หลาย น้ำไว้หลายมันก็บ่เกิดบ่ใหญ่นั่นนะครับ นี่ต้องส่ำนี้ ให้เพิ่นติดดินติดตม ให้เพิ่นติดขี้ตม แล้วก็เอาแนวมากลิ้งนะครับ เดี๋ยวผมสิสอนวิธีการปลูกให้ละเอียดเลยครับ เบิ่งคลิปนี้ปลูกเป็นเลย เกิด บ่มีพลาด บ่มีคำว่าบ่เกิดนะครับ บางคนเพิ่นก็เอาไป เพิ่นก็ไปไถถม บางคนก็ไปเอาน้ำใส่บักหลายครับ ว่ามันมักน้ำ นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการหว่านกันครับ นี่ครับ แบกมาย้ายครับ ย้ายให้ทั่วๆ เลยพี่น้อง ย้ายหนาเท่าไรแฮ่งเกิดหนาครับ นี่ วิธีย้ายของเพิ่น ย้ายให้ทั่วให้เสมอครับ คันโยนโยนไปนี่มันก็เป็นกองเป็นกองนะ ต้องสั่นๆ ครับ สั่นๆ นี่เสมอกันแบบนี้ เกิดขึ้นมารอบแรกนี่ตัดขายได้เลยครับ คันหว่านในแนวนี้ครับ 1 ไร่ครับ ปลูกเพิ่มอีก 1 ไร่นี่ หว่านบ่ทันแล้วอยู่ ปล่อยน้ำเข้ามานี่ นี่ปล่อยน้ำเข้ามาอยู่ครับ กำลังเป็นตมซ้ำนี่ เดี๋ยวยายเดี๋ยวเอารถอีแต๊กมาเหยียบ เหยียบ เหยียบติดดินจักหน่อยครับ นี่ครับ พื้นที่ 1 ไร่ นี่แหละครับ วิธีการหว่านครับ การปลูก เบิ่งคลิปนี้จบนี่ ปลูกเป็นเลย ปลูกติดเลยครับ ตั้งแต่เริ่มเตรียมดินแล้วก็หว่านท่อนพันธุ์ ท่อนพันธุ์ตัดมาใหม่ๆ สดๆ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะมาตอนเหยียบ เอารถอีแต๊กเหยียบบัดนี้ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ เฮาก็มาเอารถอีแต๊กเหยียบครับ นี่ เหยียบไป บ่ต้องโคมแฮงนะพี่น้อง บ่ต้องโคมแฮง พอลูบๆ ให้เพิ่นลงติดดินนี่ครับ ติดดินติดตม เพราะว่าคันลงเลิกหลายก็บ่เกิดนะครับ อยู่ตื้นหลายแดดก็จะแห้งก่อนครับ ถืกแดดแห้งก่อน เหยียบลูบๆ หม่องใดนี่ก็ยกขึ้นนำครับ วิธีปลูกครับ นี่ แบบนี้เกิด 100 เปอร์เซ็นต์ครับบัดนี้ ไผถืกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ้านนา Channel ครับ ติดตามไปเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปครับ ปลูกเพิ่มอีกแปลงหนึ่งครับ 1 ไร่ เบิ่งคลิปจบ ปลูกเป็นเลยครับ คาดไปทั่วๆ แล้วก็แล้วนะครับ คาดไปให้เพิ่นหมอบลง คันเป็นมีถังกิโลกลิ้งก็เอาถังกิโลกลิ้งครับ คันเป็นดินตม ดินทรายก็กลิ้งได้ แต่เพิ่นก็มีหม่องแก่นเนาะ ก็บ่ค่อยลง มีรถอีแต๊กนี่คาดเลยครับ ง่ายดีครับ คาดบ่ต้องคาดแฮงครับ ท่อนพันธุ์เฮาก็มีจำหน่ายนะครับ กิโลละ 5 บาท รับหน้าสวนครับ ถ้าเป็นกระสอบก็กระสอบละ 350 บาท เก็บเงินปลายทางครับ พร้อมค่าส่งเรียบร้อย ส่งฟรีทั่วประเทศ นี่ครับ แล้วเรียบร้อยครับ ฝากติดตามครับผม แล้วเรียบร้อย บ๊ายบาย